สวยฉันเป็นแบบ Lady Dior จะได้เห็นแบบว่า เป็นสีที่แท้จริงกันไปเลย เออสีสวยเนาะ หรือว่าหรือว่าคนหนึบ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  texture เหมือนจะแบบเราใช้ดินน้ำมัน
แต่เราใช่ค่ะทุกคนแต่เราเข้าทางนี้ค่ะทำไมมันไม่เข้า แล้วก็เลยแบบลองดันอีกดันอีกสักพักเนื้อมันก็แผลออกมา
คนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องดิฉันขอบอกว่าวันนี้นะคะเราก็จะมากันในคอนเทนต์ที่ว่า Top ไฟว์ Favorite Lipstick ของเรานั่นเอง คัดมานะคะเป็น ห้า แท่งที่เราเคยชอบใช้อยู่ในช่วงหนึ่งนะคะ ที่ใช้คำว่าเคยชอบใช้เนี่ยเพราะว่าช่วงนี้คือนอกจากจะไม่ได้ออกจากบ้านแล้ว ออกจากบ้านยังต้องใส่แมสค่ะทุกคน ดิฉันก็ไม่ทราบว่าดิฉันจะทาทำไมนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มที่ลิปสติกของเรากันนะคะ เราจะขอเริ่มกันที่ลิปมันก่อนค่ะ ลิปมันเนี่ยก็คือเป็นอะไรที่สำคัญมากก่อนที่เราจะทาลิปสติกนะคะ ต่อให้เราจะเป็นคนที่ปากแบบไม่ได้แห้งมากหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าการที่เราทาลิปมันก่อนเนี่ยก็จะช่วยให้เราทาลิปสติกของเราได้สวยขึ้นนะคะ อย่างส่วนตัวดิฉันเนี่ยคือเป็นคนปากแห้งไปถึงแห้งมาก แห้งมาก เลยนะคะ ก็เลยจะต้องมีทั้งลิปมันที่ไว้ใช้ทาตอนกลางคืน และลิปมันที่ต้องพกติดกระเป๋าไว้นั่นเองนะคะ อย่างวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำลิปมันสองตัวด้วยกันนั่นเอง ตัวแรกของเราเนี่ยก็คือลิปมันของ Bobbi Brown ตัวนี้เนี่ยจะมาในรูปแบบของกระปุกนะคะ แล้วก็อยู่ที่ขนาด สิบห้า กรัมนะคะ ก็คือเรียกว่าใช้ได้นานอยู่นะ เดี๋ยวเราให้ดูเนื้อกันนะคะ นี่นะคะเนื้อของเขาก็จะมีความแบบว่าเป็นสีชมพูอ่อนๆ ตัวนี้เนี่ยใช้ทาตอนกลางคืนนะคะทำไมถึงใช้ทาตอนกลางคืน เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราใช้อย่างเงี้ยเป็นกระปุกอะพกพาไปข้างนอกอะนี่ก็จะเป็นคนขี้จิตตกนิดนึงนะคะ ถ้าเราไปข้างนอกเนี่ยแล้วแบบนิ้วเราสกปรกเราแบบไปจับนู่นจับนี่แล้วจะให้เรามาแบบใช้เล็บขูดแล้วทาบนปากเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าสิ่งสกปรกที่อยู่บนนิ้วเราเนี่ยก็จะไปติดอยู่บนลิปมันของเรานั่นเอง เราก็เลย no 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 ใช้ตอนกลางคืนดีกว่านะคะ หลังจากเราอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันทำอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะใช้เล็บขูดแล้วก็ทาก่อนนอนโบกไปเลยค่ะ ตื่นเช้ามาเนี่ยสัมผัสเขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นขุยๆแบบว่าที่นุ่มแล้วอะค่ะ ขุยๆที่นุ่มแล้ว <laughs> นึกออกไหมคะทุกคน พอนุ่มแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ทิชชู่ชุบน้ำแล้วก็เช็ดออกได้ง่ายมากปากแล้วก็จะนุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะเรามาที่ตัวที่สองกันเลยค่ะ นี่ก็คือ Dior นะคะ Dior เบอร์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ ถามว่าทำไมถึงซื้อ Dior ค่ะ ลิปมันมีเป็นแท่งตั้งเยอะตั้งแยะ แพ้แพคเกจจิ้งค่ะทุกคนบอกเลยว่าดิฉันเป็นพวกทาสการตลาดค่ะ แบบว่าแพ้แพคเกจจิ้งเขาสวยมากจริง และให้ดูว่าใช้จริงอะไรจริงนะคะ ก็คือมีความแบบว่านี่ทุกคนเห็นไหมมุมนั้นอาจจะไม่เห็นนี่มุมให้ดูมุมข้างๆ เป็นแบบปากแหลมแล้วอะ <laughs> ลิปมันปากแหลมแล้วทุกคน เดี๋ยวว่าเราก็เลยทาให้ดูกันเลยนะคะ นี่แล้วก็ทาอย่างนี้เลย ดีนะทุกคน อืมนี่อ้าวหักแล้วนะคะทุกคน อ้าหักแล้วทุกคนทุกคนคะ น้องได้หักแล้วค่ะจากที่เราคุยกันตะกี้ก็คือหักไปแล้วทุกคนมองไม่เห็นนะคะไม่โฟกัสแต่ว่าไม่เป็นไรน้องก็คงถึงเวลาที่ต้องไปแล้วนะคะแต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะถามว่าเนื้อสัมผัสตัวนี้เนี่ยก็คืออาจจะแบบว่าไม่ได้ให้ความชุ่มชื้นมากเท่ากับตัว Bobbi Brown นะคะแต่ว่าพกพาง่ายสะดวกแล้วก็ออกไปไหนข้างนอกก็คือหยิบออกมาทาก็คือแบบฉันสวยฉันเป็นแบบ Lady Dior นะคะทุกคนแล้วก็ถามว่าเรื่องกลิ่นเนี่ยเขาก็จะมีกลิ่นที่เป็นแบบว่าอธิบายไม่ถูกการอธิบายกลิ่นของดิฉันก็คือค่อนข้างแย่นะคะเรียกว่ายังไงดีอะจะว่าเป็นวานิลาก็ไม่เชิงแต่ว่าไม่ได้มีกลิ่นเหม็นหรือว่าไม่ได้มีกลิ่นหืนไม่ไม่ดีหอมเวอร์วังอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าใช้ดีค่ะต่อไปนะคะเราไปกันที่ลิปสติกกันเลยดีกว่านี่ก็คือเราลบปากมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะ ไม่มีสีติดอยู่นะคะนี่ก็คือปากที่แท้จริงและเราก็จะตบด้วย cushion เราจะได้แบบว่าเห็นสีที่สีเป็นเนื้อสีเนื้อเลยเนาะ
อ่าเดี๋ยวเราตบด้วย cushion ก่อน
จะได้เห็นแบบว่า เป็นสีที่แท้จริงกันไปเลยอันนี้ยังไม่ได้ป่วยนะคะนี่ยังไม่ได้ป่วยนะคะนี่แค่แบบว่าทาตบ cushion เข้าไปเฉยๆ โอเคทุกคนเรายังปกติดีนะคะเรายังสุขภาพดีอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่แท่งแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
ดิฉันก็แอบตกใจตัวเองเหมือนกันนะเนี่ยเห็นตัวเองในกล้องแล้วก็เป็นแบบนี้แล้วก็ ไปหาหมอไหมยังไง
ตัวแรกนะคะเดี๋ยวบอกก่อนว่าตัวแรกเนี่ยเราจะเริ่มกันที่ วาย เอส แอล ตัวนี้เลยนะคะเป็นเบอร์สองหนึ่งหกนะคะทุกคนอ่านชื่อแบรนด์นี้ว่ายังไงอะคะ วาย เอส แอล หรือว่ายิปแซง เออบางคนก็อ่านแบบยิปแซงบางคนก็อ่าน วาย เอส แอล อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าสีนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นสีขายดีของเขาในรุ่นนี้ด้วยนะคะเป็นสีแบบทาได้ใน everyday look เป็นลุคแบบไม่ได้เป็นชมพูหวานไม่ได้เป็นชมพูบาร์บี้อะค่ะทุกคนเป็นชมพูที่รู้สึกว่าเออทาได้ในแบบทุกๆวันเป็นสีที่แบบสุภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราขอลองทาก่อนนะคะเราจะปกติเนี่ยเราจะเป็นคนที่ทาลิปแต่เฉพาะด้านในแล้วก็เกลี่ยออกมาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยทาแบบลิปเต็มปากอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเราจะทาตามแบบสไตล์เราเลยแล้วกันเนาะ
นี่อะ โอเค นี่อะ
ทาแค่นี้นะ ข้างในแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบเนี่ยของ วาย เอส แอล อ่ะกลิ่นเขาหอมมากกลิ่นเป็นแบบเอกลักษณ์มาก ทุกคนอาจจะฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ ขอทาก่อนแล้ว
นี่อะ เสร็จไปแล้วข้างนึง
มีความแบบสีดีเนาะสีเขาแบบเนียนไปกับปากเลยอะ
ทาข้างบนก่อน อืม อุ๊ยเลอะแล้ว นี่
เป็นไงคะทุกคน ขอดูในกล้อง เออ สีสวยเนาะ หรือว่าหรือว่าคน <laughs> ไม่ใช่นะคะ สีลิปสิคะ เนื้อเขาเนี่ยก็จะไม่ได้มีความที่ว่าเป็น matte จนเกินไปจนทำให้ปากเราแห้งนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าวันไหนเนี่ยที่ไม่ได้ทาลิปมันก่อนแล้วปากเนี่ยเป็นแบบขุยๆ เป็นแตกร่องเป็นแห้งๆเนี่ย ตัวนี้เนี่ยถ้าทาไปมันก็จะแบบไปตกตามร่องได้เหมือนกันนะคะ เออแบบว่าวันไหนที่เป็นแบบปากแบบเป็นลอกๆเป็นขุยๆที่แตกๆเลยอะค่ะ อันนั้นน่ะก็จะเป็นได้เหมือนกัน ตัวที่สองของเรานะคะ ก็ยังอยู่กับ วาย เอส แอล นั่นเอง อยู่ที่ วาย เอส แอล เหมือนเดิมนะคะ เราเนี่ยค่อนข้างเป็นแฟนของ วาย เอส แอล มากเลย แต่ขอตัวนี้เนี่ยเราขอเล่า story ก่อนได้ไหม คือตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้ซื้อที่ไทยนะคะ เราไปซื้อที่ไต้หวันมา ก็คือน่าจะเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว เอ๊ะ สองปีที่แล้ว
งั้นน่าจะแบบใกล้ได้ปลดระวางแล้วนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเราไปซื้อที่ไต้หวัน แล้วตอนนั้นก็เป็นการไปต่างประเทศครั้งแรกของเรานะคะ ด้วยความที่เป็นแบบชะนีผู้ความรู้น้อย <laughs> ทุกคนอาจจะรู้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็คือมีความคิดที่ว่าไปซื้อของต่างประเทศอะยังไงก็ต้องถูกกว่าปะเรายิ่งว่าค่าเงินของไทยกับไต้หวันเนี่ยค่อนข้างมีความใกล้เคียงกันมาก แทบจะเทียบกันได้เลยแบบว่าบาทต่อบาทอะไรเงี้ย เราก็ได้ไปห้างห้างหนึ่งเพื่อแบบไปช้อปปิ้งกับชะนีเพื่อนสาวสองคนนะคะ ตอนนั้นไปกันสองคน แล้วก็แยกกันเดิน แล้วก็แบบไปจุดจบค่ะที่เคาน์เตอร์ วาย เอส แอล แล้วเราก็เห็นข้างกล่องแล้วว่าเอ้ยราคามันแบบถูกกว่าที่เคาน์เตอร์ไทยอีก เราก็เลยแบบว่าเลือกเลือกแล้วก็แบบโอเคเอา this one เอาแบบแท่งนี้เลยอะไรอย่างงี้ ทีนี้พอจ่ายเงินปุ๊บพนักงานก็ถามเราว่า you จะเอา rate ไหน จะเอาแบบไทยหรือว่าไต้หวันนางนี่ก็เลยตอบไปอย่างมั่นใจว่าเอาไทยจ้า แล้วก็คือไม่มีการถามพนักงานพนักงานใด ๆทั้งสิ้น ทีนี้พอรูดบัตรออกมาปรึ๊ด เอ๊ะ ทำไมราคามันดูแบบแพงกว่าที่ข้างกล่อง แล้วก็ถามว่าทำไมแบบว่ามันแพงกว่าที่ข้างกล่องอะไรเงี้ย พนักงานก็บอกว่าถ้าเกิดว่า you เลือก rate ไทยเนี่ย มันก็จะแบบว่ามีความบวกนู่นบวกนี่บวกนั่น อันนี้ก็คิดในใจทำไมคุณพี่ไม่บอกฉันก่อนตอนที่ฉันจะรูดเนี่ยฮะ
ก็คือสรุปจบมาที่แท่งนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นิดๆนะคะ ถามว่าทำไมถึงแพงกว่าที่ไทย ที่ไทยเนี่ยขายอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหมคะ ราคาเต็ม แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ส่วนลดต่างๆ แบบตามห้างแบบลด สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย มันก็จะเหลือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท แต่อันเนี้ยเราซื้อมาแทบจะเท่าราคาเต็มแล้วอะค่ะทุกคน แล้วถ้าจะซื้อมาเท่า หนึ่งพันห้าร้อย แล้วอะค่ะ เราซื้อแบบ หนึ่งพันสี่ร้อย นิดๆประมาณนี้ค่ะจำไม่ได้ ก็คือนั่งคุยกันปากซีดมานานมาก เดี๋ยวเราขอทาลิปไปด้วยดีกว่าตัวนี้เนี่ยนะคะ สีเขาก็จะมีความว่าสีชมพูอีกแล้ว เราเป็นคนที่ชอบทาลิปที่เป็นทางสีชมพูทางแดง ชมพูอมแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ค่อยทาแบบลิปติดสีส้มอะไรมากเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าใครชอบแนวนี้เหมือนเรานะคะ จด list ไว้เลยค่ะ แล้วหลังจากโควิดเราจะได้ออกไปเฉิดฉายทาลิปกันอย่างสวยงามค่ะทุกคน แต่ถึงตอนนั้นลิปก็คงออกจะออกรุ่นใหม่มาเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราขอทาก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเนื้อเขาจะมีความเป็นแบบ ถ้าให้อธิบาย texture จะมีความเหมือนดินน้ำมัน
เหมือนดินน้ำมัน
นะคะทุกคน คือเขาจะมีความแบบว่าอืมไม่ได้ชุ่มชื้นขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ matte แต่ก็จะมีความแบบเหมือนเวลาทาแล้วมันจะหนึบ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  texture เหมือนจะแบบเราใช้ดินน้ำมัน แต่คงไม่มีใครเคยเอาดินน้ำมันมาทาบนปากใช่ไหมคะ เราก็ไม่เคยนะคะ แต่ว่าเวลาเนื้อสัมผัสเวลามันโดนปากเนี่ย มันจะรู้สึกเหมือนเวลาที่เราไปจับดินน้ำมันนะคะทุกคน ต้องขอโทษทางแบรนด์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าอธิบายแล้วมันดูดูแปลกเกินไปหน่อย แต่ว่าคือรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะคะทุกคน คือมันทาง่าย แต่ว่ามันจะมีความรู้สึกแบบต้องทาย้ำๆหน่อยสีถึงจะแบบติดขึ้นมา เดี๋ยวเราขอทากัน
เนี่ย ทุกคนเห็นไหม
ตัวนี้จะมีความแบบชมพูแบบออกไปทางชมพูบาร์บี้นิดนึง แต่ไม่ได้แบบถึงกับแบบว่าแป่นแหลนนะ แต่ว่าจะมีความชมพูมากกว่าตัวตะกี้หน่อย เออ ตัวตะกี้เนี่ยเขาจะมีความชมพูแบบชมพูอมแดงๆอะแต่ว่าตัวนี้ที่ชอบเนี่ยเพราะว่าเขามีความแบบขนาดเล็กมากพกพาง่ายมาก เนื้อสัมผัสไม่ได้แห้งมากจนเกินไปนะคะ กลิ่นแน่นอนว่าเราเป็นสาวก วาย เอส แอล เราชอบกลิ่นของเขามาก กลิ่นเขาแบบมีความเป็นเอกลักษณ์มากค่ะทุกคน ไปต่อกันที่แท่งที่สามกันเลยค่ะ แท่งนี้เนี่ยบอกเลยว่ามี story ที่ peak มากค่ะทุกคน นี่แท่งนี้นะคะก็คือ Bobbi Brown นั่นเอง Bobbi Brown นะคะ ตัวนี้ที่เขาเป็นตัวรุ่นเจลลี่ เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้ตรง description box ละกันนะคะ ชื่อเต็มๆ
ตัวนี้เนี่ยทุกคนเห็นไหมคะว่านี่ ปกติเขาจะมีหัวแบบกลมๆอยู่ข้างบนเนาะเนี่ยทุกคนไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นไหมคือด้านเนี้ยเขาก็จะมีฝาเหมือนแบบให้เข้าไปได้ใช่ปะด้านนี้ก็มีรูที่ให้เข้าไปได้เหมือนกันคือจริงๆอ่ะเขาต้องเข้าด้านนี้นะคะทุกคนด้านที่มีตัวหนังสือเข้าไปอย่างนี้แล้วมันก็จะเก็บเข้าไปกึ๊บอย่างนี้นะแล้วเวลากดออกก็คือกดตรงนี้เออเดี๋ยวมันหล่นออกมานี่อ่ะมันก็กดอย่างนี้แต่เราใช่ค่ะทุกคนแต่เราเข้าทางนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมคะไม่แน่ใจทุกคนจะเห็นไหมคือมันไปได้ถึงแค่นี้อ่ะแล้วตอนแรกที่มันเป็นหัวแบบของใหม่เลยนะเป็นหัวแบบโค้งๆอย่างเงี้ยเราก็ใส่เข้าไปเลยค่ะกึ๊บเนี่ยมันสุดแล้วนะเนี่ยเราดันสุดแล้วนะทำไมมันไม่เข้าตอนแรกที่เราใส่ทำไมมันไม่เข้าเราก็เลยแบบลองดันอีกดันอีกสักพักเนื้อมันก็แผลออกมามันเนื้อมันก็แบะออกมาเลยนะคะทุกคน
แต่ว่าบอกเลยว่าชอบมากเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยคือเป็นคนปากแห้งแล้วเราก็กำลังหาลิปสีโทนแบบนูดนูสีแบบที่ดูอ่อนๆชอบทากับคู่กับลิปที่เป็นสีแดงๆข้างในนะคะ ตัวนี้เนี่ยเนื้อสัมผัสเขาอ่ะจะมีความที่อธิบายได้เหมือนว่าเป็นลิปมันมีสีอะค่ะทุกคน เนื้อเขานะคะจะไม่ได้มีแบบ pigment ที่แน่นมาก แต่ว่าจะเหมือนเป็นความที่ลิปมันที่มีสีวงเล็บว่าเข้มกว่าปกตินิดนึง แต่จะไม่ได้ถึงกับการที่มี pigment ที่เท่ากับลิปสติกนะคะทุกคน ตัวนี้ชื่อสี Honey นะคะ จะออกเป็นความน้ำตาลนิดนึงนะคะ น้ำตาลนูดนูดนะคะ เหมาะกับการที่อาจจะทาในวันสบายๆ หรือแบบว่าไม่ได้แต่งหน้าอะไรอย่างงี้ก็คือทาได้นะคะ ตัวนี้รอด หรือว่าใครที่อยากทาตัวนี้ไว้ข้างนอก เหมือนเราแล้วก็ทาลิปสีแดงๆไว้ข้างในก็คือเลิศมาก เดี๋ยวเราขอทาตัวนี้ให้ดูก่อนนะ นี่ ตัวนี้คือทาง่ายมาก เพราะว่าเนื้อเขาอะ คือละลายอะอะละลายไปกับปากเลยนะคะ ทาได้แบบทาได้เต็มปากเลยอะตัวเนี้ยก็คือดีมาก มีความเป็นแบบว่าสีน้ำตาลนูดๆหน่อยนะคะสำหรับใครนะคะในวันที่อาจจะขี้เกียจแต่งหน้าแต่ว่าอยากให้ปากยังดูมีสีอยู่ก็คือ แต่ไม่อยากให้ปากดูแบบสีโดดเกินไปก็คือตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็หรือใครที่แบบว่าโหแต่งหน้าแต่งตามาแน่นมาก แต่ว่าอยากแล้วก็อยากได้ลิปที่แบบเบรกนิดนึงที่ไม่ใช่แบบแย่งกันไปหมดว่าปากฉันก็จะเอาตาฉันก็จะเอาแก้มฉันก็จะเอาก็คือตัวนี้เนี่ยได้มาก อันนี้คือเรายังเป็นลิปตัวแท่งเดิมนะคะ ยังไม่ได้ลบ เพราะว่าเราจะมาให้ดูว่าเราใช้ตัวนี้นะคะทุกคน Dior นะ ตัวนี้เนี่ยคือเบอร์ แปดหกเก้า นะคะ เราเนี่ยจะชอบใช้ลิปตัวนี้ เพราะเขามีความแบบแดงๆอย่างนี้เนาะ จะชอบเอามาทาไว้อยู่ข้างในลิปตัวนี้ใช้คู่กันคือปังมากชอบมากนะคะ นี่เดี๋ยวทาให้เลย อืม นี่สองตัวเนี้ยคือทาคู่กันแล้วแบบดีมาก จะมีความแบบเหมือน ombre นิดๆนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ปากของเราแห้งด้วยสำหรับคนที่ชอบทาแบบว่าลิปสีนูดไปข้างนอก แล้วก็อยากได้ความแบบมีให้มันดูมีอะไรขึ้นมาหน่อยก็อาจจะใช้ลิปสีแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัดไว้ข้างในก็สามารถเลือกโทนที่ทุกคนชอบได้เลย เดี๋ยวเราลบออกแล้วเราก็จะทาแบบว่าตัว Dior แปดหกเก้า ให้ดูแบบเดี่ยวๆกันนะคะ คนเดี๋ยวเราจะมาทาตัว Dior ตัวนี้นะคะ ทาแบบเดี่ยวๆให้ทุกคนดูกัน เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยเราจะทาให้ดูสองแบบเลย ก็คือทาแบบแค่ข้างในแล้วก็เบนออกมากับทาแบบเต็มปากนะคะ บอกเลยว่าก็ไม่เคยทาแบบเต็มปากเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาลองทำไปด้วยกันในคลิปนี้ดู ขอทาแบบแรกก่อน อืม อันนี้ก็จะเป็นแบบที่เราทาแบบประจำนะคะ ก็คือจะทาแค่ข้างใน แล้วก็เอานิ้วเนี่ยเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยออกมา
เป็นไงทุกคน คือ ขอเติมนิดนึง
สีเขาเนี่ยจะมีความแดงแบบแดงไปเลยนะคะทุกคน แล้วก็อย่างที่เราบอกนะคะว่าจะไม่ติดส้ม เดี๋ยวเรามาลองทากันแบบเต็มปากกันดูดีกว่า
นี่ละค่ะ ไม่มั่นใจเลยเพราะว่าไม่เคยทาเต็มปากมาก่อน ทุกคนค่ะ ตื่นเต้นมาก
พอได้ไหมคะ ตะกี้เป็นมุนิน อันนี้เป็นมูตาหรือเปล่า มุนินมูตาหรือเปล่า หรือว่าคนดีคือเป็นมุตา แล้วคนร้ายคือเป็นมุนิน ตอนนี้ก็คือสับสนไปหมดแล้ว ก็คือกลายเป็นมุนินมุตาตีกันเองในตัวแล้วนะคะเนี่ยตอนเนี้ย เป็นไงทุกคน ลิปนี้เนี่ยก็สำหรับที่ใครนะคะ ที่แบบว่าอยากทาแบบไปออกงานแบบทาเต็มปากแบบกลามๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบไปออกงานอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ หรือจะแบบไปตรุษจีน รับอั่งเปาตรุษจีน วันปีใหม่ หรือว่าแบบไปเที่ยวแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ก็คือแบบได้เลย ได้ไหมคะ ทุกคนว่าได้ไหมคะ คอมเมนต์บอกกับนาด้วยนะคะว่าทาเต็มปากแบบนี้แล้วเนี่ยได้หรือไม่ได้ เพราะว่าปกติเนี่ยไม่เคยทาลิปเต็มปากเลยไม่มั่นใจเลยนะคะ อย่าลืมบอกเพื่อสร้างความมั่นใจด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้จะได้ไม่ทาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่แท่งที่ห้ากันเลยดีกว่าค่ะ และเราก็ได้เดินทางมาถึงแท่งสุดท้ายของเรานะคะ แท่งนี้เนี่ยก็คือ Bobbi Brown นั่นเอง แท่งนี้เนี่ยก็คืออยู่ในคลิปเมาส์มอยแต่งหน้าที่เป็นคลิปแรกของช่องเรานั่นเองนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าไปดูกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทากันเลยดีกว่า ตัวนี้เนี่ยสีเขาจะมีความเป็นแบบชมพูแบบชมพูกุหลาบนะคะ แล้วก็เนื้อเขาอะก็คือไม่มีความแห้งเลย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นแบบกลอสแล้วก็แบบไม่ได้ติดทนเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือยังมีความติดทนอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะคะ อาจจะไม่ได้ติดทนแบบโหจูบไม่หลุดกินข้าวไม่หลุดเดี๋ยวเราขอทาก่อนนะคะ อืม นี่ สีแบบสุภาพมาก ค่ะ เป็นไงทุกคน เราว่าสีเนี้ยสวยนะ แล้วเนื้อเขาก็แบบดีมาก นี่ พิกเมนต์คือแน่นมาก สีแบบชัดมากนะคะ เป็นไงคะ เดี๋ยวเราทาคู่กับตัวนี้ให้ดู ตัว Dior นะคะ แปดหกเก้า ตัวนี้นะคะ สีแดง ขอทาในกล้องเลยแล้วกัน อืม ทาแค่ข้างในนะคะ ขออนุญาตมองไม่ชัดเลย เดี๋ยวขอใช้กระจกหน่อย อืม ก็จะได้มีความว่าแบบดูมีอะไรมากขึ้น ดูมีความแบบไล่สีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเราว่าเราอะชอบชอบโทนนี้ อยากแบบว่าแต่งหน้าออกจากบ้านเราได้ทาลิปแบบไปเฉิดฉายสักที คือเราก็อยากแบบแต่งหน้าแต่งตัวออกจากบ้านนะคะ โดยที่ไม่ต้องใส่แมส โดยที่ไม่ต้องบดบังอะไรทั้งนั้นนะคะ ดิฉันรู้สึกว่าเราต้องซ่อนความน่ารักภายใต้แมสไปอีกนานเท่าไหร่แล้วคะทุกคน และก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Top ไฟว์ Favorite Lipstick ของเรานะคะ ใครชอบแท่งไหนสีไหนอะไรยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะคะ หรือใครนะคะที่อยากจะป้ายยาเรานะคะ อุ้ยสีนั้นก็สวย แท่งนี้ก็ดี แบรนด์นั้นก็ได้ อะไรอย่างนี้ก็คือคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ และเดี๋ยวรอพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย